สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ พบกับผม Poon Siemen อีกเช่นเคยนะ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงข้อมูลใหม่กันนะครับ โดยข้อมูลใหม่ในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นแพทที่จะมาในวันที่ สามสิบ กันยายนนะ โอเค เราไปดูพร้อมๆกันมา ข้อมูลใหม่ในคราวนี้ก็จะเป็นแพทแคมเปญเนื้อเรื่อง บทที่แปดนะครับ ก็จะเป็นเนื้อเรื่องต่อจากบทที่เจ็ดเลยนะฮะ ซึ่งอ่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดพร้อมไปพร้อมๆกันนะฮะ โอเคมา ก็อื่นเลยเนี่ย เขาบอกว่าในแคมเปญเนี้ยก็จะมี login bonus นะ แล้วก็จะมี อ่าสิทธิพิเศษต่างๆในแคมเปญนี้ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะ โอเค ก่อนอื่นเลยเนื้อเรื่องย่อนะครับ ลูลุสเริ่มสงสัยว่าเชอรี่เนี่ย อาจจะรู้ตัวจริงของซีโร่เข้าไปแล้วก็ได้ ลูลุสก็เลยออกตามหาตัว เชอรี่ ก็คือตามหาที่นาริตะนะครับ แล้วก็ อีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งเนี่ย หลังจากที่ตัวดีเซลได้ทำการปรับความเข้าใจกับคุณคาริสแล้วเนี่ย ตัวดีเซลนั้นก็เริ่มปฏิปฏิบัติทำตามแผนที่ อ่าลูลุสได้วางแผนเอาไว้นะครับ แล้วก็ โดยแผนของลูลุสก็คือให้ตัวดีเซลเนี่ย สอบเข้าเป็นกองทัพ อ่าสอบเข้าเป็นทหารของกองทัพบริเตเนียนะครับ แล้วก็ ในระหว่างที่สอบเข้าอยู่เนี่ยหมายถึงทำ บททดสอบอะไรก็ว่ากันไป นายพลดอตันก็โผล่หัวออกมา ก็คือจู่ๆนายพลดอตันนี่ก็โผล่ออกมานะฮะ แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนหัวข้อในการสอบ เจตนาของตัวดอตันเนี่ยคืออะไรกันแน่ เออ เขาว่าอย่างนี้นะ ซึ่ง เนื้อเรื่องตรงนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะงงว่ามันอยู่ช่วงไหนของอนิเมะ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ช่วงตอนที่ สิบสี่ นะครับ อยู่ตอนที่ สิบสี่ แบบขยายเนื้อเรื่องเลย ก็คือยืดไปอีก <laughs> น่าจะยืดไปอีกประมาณ สิบสี่ สิบห้า น่าจะประมาณนี้นะ แต่เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีนะ ส่วนด่านเอสตาของบทที่แปดเนี่ย เราต้องเล่นเนื้อเรื่องบทที่แปดให้จบก่อนนะครับ พอเล่นจบแล้วเนี่ย อ่า ต้องรออีกวันหนึ่ง ก็คือวันที่เท่าไหร่ วันที่หนึ่ง เดือนสิบ อ่ะ ก็วันที่หนึ่งเดือนตุลาคม เราก็จะได้เล่นนะครับ ก็คือตอนเที่ยงคืนเลย พอดีเลยนะ แต่เราต้องเล่น story ให้จบก่อน ก็คือเล่นโหมดปกติให้จบก่อนอ่ะ แล้วก็ค่อยเล่นเอสตาได้นะครับ จากนั้นก็จะมี login bonus โดย login bonus เนี่ยจะบอกว่า อ่า แจก หนึ่งพันห้าร้อย เพชร แล้วก็แจกแค่เจ็ดวัน เจ็ดวันหารยังไงให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชร อ่า เอาเป็นว่าเราต้องล็อกอินภายใน เจ็ด วันนะครับ ซึ่งระยะเวลาเขามีให้ สิบ วันนะ แค่เราล็อกอิน เจ็ด วันเราก็ได้เพชรครบแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะ โอเค ต่อมาจะเป็น ภารกิจแคมเปญบทที่แปด ก็จะเป็นภารกิจพวกเล่นด่านเนื้อเรื่องถึงไหน เล่นด่านผ่าน battle ด่านไหนนะครับ คือเดี๋ยวต้องอธิบายก่อนนะ เนื้อ เนื้อเรื่องในเกมเนี่ย มันจะมีเนื้อเรื่องปกติ แล้วก็จะมีด่าน battle ให้เล่นใช่ไหม ก็คือถ้าเราเล่นด่าน battle ตามที่กำหนด แล้วก็เล่นด่านเนื้อเรื่องถึงที่กำหนดเนี่ย เราก็จะได้ไอเทมได้เพชรนะฮะ โดยในครั้งนี้จะเป็น หนึ่งพัน เพชร แล้วก็มี อ่า คิ้ว กล่องคิ้วสีฟ้า แล้วก็จะมีจี้สี่ดาวเอาไว้อัพ เลเวลของตัวละครสี่ดาวนะ ซึ่งค่อนข้างหายากพอสมควร แล้วก็จะมีแคมเปญการใช้ stamina เพียงครึ่งเดียว ถ้าคุณเล่น เนื้อเรื่องหลัก main story เนื้อเรื่องหลัก เฉพาะเนื้อเรื่องหลักนะ ไอ้พวกด่านรายวันเนี่ย มันไม่นับนะ บอกไว้ก่อน เออ แน่นอนว่ารวมถึง Extra Hard ก็จะรวมอยู่ในนั้นด้วยนะครับ โอเค ระยะเวลาเนี่ยก็คือเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ก็คือ สามสิบ กันยายน จนถึง วันที่ สิบเอ็ด เดือนตุลาคม ก็ สิบ วันพอดีประมาณ สิบ วันนะ ทีนี้เรามาดูตัวละครหน้าตู้กัน ผมเชื่อว่าหลายคนนะอยากรู้แล้วว่า เป็นตัวอะไรกันบ้างนะครับ ถ้าดูจาก อ่า ตู้ ตัวปกตู้เลยนะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ตัวละครนะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันว่าตัวอะไรกันบ้างนะครับ โดยตู้นี้เนี่ยมันจะมีระยะเวลาเท่ากับแคมเปญเลย ก็คือ เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ สามสิบ กันยายน จนถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนั่นเองนะ ตัวแรกเลยก็คือสีดาวหน้าตู้นะครับ เป็นตัว ตัวนักบินใหม่ที่มาพร้อมกับ Nightmare Flame หรือหุ่นยนต์นะครับ ก็จะเป็นตัวของ คุรุรุกิซูซาคุสี่ดาวในชุดพันจ่านะครับ ก็จะเป็นตัวละคร นักบินประเภท สายพิเศษ อ่า เป็นสายพิเศษนะ แล้วก็ ถ้าสุ่มได้ตัวนี้เราจะได้หุ่นแลนสล็อตเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งแลนสล็อตในที่นี้อาจจะเป็นตัวถือดาบปกติ ไม่ ไม่ได้เป็นตัวถือปืนนะ ก็ถ้าอยากได้ตัวถือปืนก็คงต้องไปปลดเพิ่มนะครับ น่าจะประมาณนั้น ก็เท่ากับว่าตอนนี้เราจะมีแลนสล็อต โอกาสได้แลนสล็อตเพิ่มอีกช่องทางหนึ่ง ก็คือ ถ้าเรา สุ่มไม่ได้ม้า แต่ถ้าได้ตัวสายพิเศษเนี่ย ก็จะได้มีโอกาสลุ้นแลนสล็อตนั่นเอง แต่ว่า ตัวสี่ดาวที่เป็นสายพิเศษตอนเนี้ย อ่า ยังไม่มีนะครับ ถ้าเกิดการที่ซูซาคุมาเป็นตัวละครสี่ดาวเนี่ย ก็ถือว่า อืม เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ ส่วนเรื่อง skill เป็นยังไงก็ยังไม่รู้ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกทุกๆคลิปที่มีตัวละครสายพิเศษเนี่ย คือ skill อ่ะมันแล้วแต่คนทำเกมแล้วว่าจะยัดอะไรนะครับ มันไม่มีนิยามพิเศษนะครับ ก็คือสายพิเศษเนี่ยคือจะยัดอะไรก็ได้ จะยัดกิมมิคของนักบินประเภทไหนก็ได้นะครับ บางตัวเนี่ยคือมีแจกแต้มอย่างมีเลย บางตัวก็ ผลิตแต้ม บางตัวก็ ฮิวได้อะไรอย่างเงี้ย เออ มันแล้วแต่ผู้ทำเกมแหละ ทีนี้เรามาดูตัวหน้าตู้ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไป ก็คือ อ่า วิเลต้าสีดาว ในร่างความจำเสื่อมก็รู้สึกตอนความจำเสื่อมเนี่ย จะใช้ชื่อว่า ชิงูสะหรือเปล่า หรือจิงูสะ เดี๋ยวค่อยไปดูในอนิเมะทีผมจำไม่ได้ แต่ว่าตัววิเลต้าตัวเนี้ยจะเป็นตัวละครสี่ดาวตัวแรกของเธอนะครับ ซึ่ง อ่า วิเลต้าที่ผ่านมาเนี่ย มีแค่ตัวละครสามดาวเนาะ มีแค่สามดาวตัวเดียว ซึ่งตัวเนี้ยเป็นสี่ดาวสายซ่อมแซมนะครับ เป็นนักบินประเภทสายฮิลนั่นเอง สายประเภทซ่อมแซมนะ แล้วทีนี้คำถามมันมีอยู่ว่า ไอ้ตัวละครตัวเนี้ยมันจะอยู่ในกลุ่มไหน ที่แน่ๆคือผมเดาได้แล้วว่ามันอยู่กลุ่มกองทัพบริเตเนียแน่นอน แต่ว่าประเด็นคือด้วยความที่ความจำเสื่อมอะแล้ว ตัวนางจะอยู่ในกลุ่มภาคีหรือเปล่า เอออันนี้น่าคิด หรือว่าจะอยู่ในโรงเรียนแอฟฟอร์ด แต่ก็เป็นไปไม่ได้ เพราะนางไม่ได้อาศัยอยู่ในโรงเรียนแอฟฟอร์ด เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เดี๋ยวมันก็คงเพิ่มกลุ่มนักบินเพิ่มมาอีกทีแหละ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ซึ่งนักบินสายซ่อมแซมเนี่ย จะเป็นนักบินที่ค่อนข้าง ไม่ค่อยเป็นที่นิยมในช่วงเริ่มแรกของเกม แต่ว่าจะมีจะเป็นที่นิยมในช่วง late game แหละ ว่าเราต้องการตัว heal แบบไหน ถ้า ตัว heal ที่ผ่านมาเนี่ย ถามว่ามันมีตัวเก่งไหมตัวสี่ดาว ก็จะมีตัวของ อ่า ยูเฟเมีย ยูเฟเมียก็จะเป็น heal เด้งให้ทุกคนเนาะในระยะยิง ส่วนตัวของเชอรี่สี่ดาวล่าสุดเนี่ย ก็จะเป็นตัว แจกโล่ แล้วก็แจกลดความเสียหายให้หนึ่งเป้าหมายเนาะ ก็อาจจะดีคนละด้าน และถ้าตัว อ่าวิเลต้าความจำเสื่อมเนี่ย จะเป็นตัวละครที่มีกิมมิคแตกต่างกันออกไปจะดีจะเป็นพระคุณอย่างมาก เพราะผมอยากได้ความหลากหลายนะ ไม่อยากได้ซ้ำนะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นตัวของ มิเล ในชุดดูตัว อันนี้ผมจำได้ว่าน่าเป็นชุดดูดูตัวมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ซึ่ง ผมไปดูในกลุ่มข่าว Twitter มาด้วย มันจะมีคนนึงเนี่ย เขาได้ทำการซูมภาพ ซูมภาพของอ่าตัว ตัวมิเล่มันจะมีภาพหนึ่งอยู่ริมริมแถวแถวเนี้ย มีรูปภาพของใครนั้นเนี่ยไปซูมเอาแล้วกัน ซึ่งผมบอกว่าเออเป็นกิมมิคที่น่าสนใจ แต่ทีนี้เรามาพูดถึงว่าตัวละครตัวนี้เป็นสายอะไรแล้วกัน มิเล่ในชุดดูตัวสามดาวเป็นตัวนักบินสายพิเศษนะครับ ก็อย่างที่บอกสายพิเศษแล้วแต่คนทำเกมเลยนะครับ แต่ ประเด็นของผมยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับ ประเด็นก็คือ พี่เหมากูละหายไปไหน <laughs> พี่เหมาอ่ะ จริงๆ ถ้าตามเนื้อเรื่องนะ อันนี้พูดตรงๆแบบเปิดอกคุยกันเลยนะ ในเมื่อ มันจะมีเหตุการณ์ที่ตัว ลูลุสเนี่ย มันต้องไปหาเชอรี่ที่เขานาริตะใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีตัวเหมามาด้วยอยู่ในเหตุการณ์ แต่ประเด็นอย่างที่ทุกคนสงสัยในกลุ่มอะทุกคนในกลุ่มสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วทำไมเหมามันไม่มีบทบาทในบทที่เจ็ดที่ผ่านมา ซึ่งผมก็มองว่าเขาอาจจะยังไม่โผล่หัวหรือ อาจจะเล่นในบทที่แปดแทนอะไรแบบเนี้ย แต่ปรากฏว่าไม่มีวี่แววเลยครับ <laughs> ไม่มีวี่แววแม้แต่บทบาทที่เจ็ดแล้วก็ไม่มีวี่แววใน อะไรนะ หน้าตู้บทที่แปด ซึ่งผมคิดว่าตอนแรกนะ ผมเคยโพสต์ลงในกลุ่มไว้ว่าไอ ไอตัวละครหน้าตู้ตัวต่อไปอ่ะอาจจะเป็น พี่เหมาสี่ดาว แล้วก็จะมีตัว ซี ทู ในชุดโกธิกอ่ะสามดาวอะไรอย่างเงี้ย แต่ครั้งนี้คือมาหักปากกาเซียอีกแล้ว ก็จะเป็นตัวของคุรุรุกิซูซาคุ ในชุดทหารสี่ดาวเนาะ แล้วก็จะมีตัววิเลต้าความจำเสื่อม สี่ดาว แล้วก็ตัวมิเลอีก สามดาว ถ้าถามว่ามันเคยมีเหตุการณ์นี้ไหมที่มีตัวละครสี่ดาวสองตัวมันเคยมีแล้ว แต่เพิ่งเคยมีที่เป็นสี่ดาวสองตัว แล้วก็จะมีสามดาวหนึ่งตัวนะครับ โอ้โห บอกได้เลยว่าใครที่เล่น ตอนนี้เนี่ยอาจจะปวดหัวเลยนะครับว่าควรเปิดสุ่มหาไหม แต่ผมก็ยังพูดคำเดิมนะ ว่า ถ้าตัวละคร มันไม่ได้จำเป็นมาก ตัวละครตามเนื้อเรื่องไม่ต้องรีบสุ่มนะครับ ก็คือ ตัวละครพวกเนี้ยมันมีโอกาสหลุดเรททุกตู้ในอนาคตนะครับ เชื่อผมเถอะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีอีเวนต์กลางเดือนหน้า ซึ่งจะเป็นตัว limit เออ ไปรอสุ่มในเดือนกลางเดือนดีกว่า หรือไม่ก็พวกอีเวนต์ปลายเดือนอะไรเงี้ย เอาตัวละครที่จำเป็นต้องมีดีกว่า อันนี้จะเป็นตัวละครตามเนื้อเรื่องที่ มองว่ามันมีโอกาสสุ่มได้ในอนาคต แล้วก็จะมีโอกาสเพิ่มในตู้การันตีสี่ดาวอะไรแบบเนี้ย เออ มันมีโอกาสเพิ่มอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ เออ แต่เสียดายว่าไม่มีพี่เหมา <laughs> ไม่มีพี่เหมาแค่นั้นแหละ ทีนี้คำถามที่ว่าแล้วทำไมกลายเป็นว่าสามตัวเนี้ยเป็นตัวละครหน้าตู้ อันนี้เป็นทฤษฎีของผมนะ คือตามเนื้อเรื่องเนี่ย มันจะมีแค่ลูรุสส่วนเดียวใช่ไหมที่เกี่ยวกับไปตามหาเชอรี่ที่นาริตะ ก็น่าจะเป็นอีก chapter หนึ่งเลย แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเนื้อเรื่อง original และก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่ตัวตัวเอกของเราอ่ะ ต้องไป ต้องไปแทรกซึมเข้าร่วมกองทัพบริเตเนียใช่ไหม โดยการสอบเข้าเป็นทหาร ก็คือสอบเข้านั่นแหละ แล้วจู่ๆก็มีนายพลดอตันโผล่ออกมา ก็ อืม เอาจริงๆ ไอช่วงสอบเข้าเนี่ย ผมว่าน่าสนใจกว่าเนื้อเรื่องหลักอีกนะ <laughs> อยากรู้ว่าไอการสอบเข้าของกองทัพบริเตเนียมันเป็นยังไงอะนะ เออ เพราะว่า เพราะอย่างที่บอกไปว่าในทีวีซีรีส์เนี่ย มัน มันมีแค่มุมมองของลูรุสใช่ไหม มันก็เราก็จะเห็นแค่มุมมองบริเตเนียน้อยมาก ค่อนข้างน้อยเลยนะ แต่พอมาเป็นเกมเนี้ย มันทำให้เราเห็นอีกหลายมุมมองที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เออ น่าสนใจนะเกมเนี้ย ก็เลยโอเค เนื้อเรื่องน่าสนใจดีในบทนี้นะ ส่วนบทที่เจ็ดที่ผ่านมาก็ มันมีหลายฉากที่เพิ่มเข้ามาที่น่าสนใจอยู่ ก็ไปดูกันได้นะครับ โอเค รายละเอียดของแคมเปญกับตัวละครหน้าตู้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะฮะ ส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเนี่ย ก็คงต้องรอลุ้นในวันพรุ่งนี้แทน หรือใน channel ผมแทนนะครับ โอเค สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนแล้วกัน ไปก่อนละ บ๊ายบาย ไปละ